ชาติจะล่มจมถ้านิยมแต่ของนอก คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ งวดที่แล้วนะคะใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะในคลิปนี้ตัวเลขนี้ไม่เยอะนะคะงวดที่แล้วนะคะ59 92 เข้าเต็มๆเลยนะคะ ใครที่รอนะคะวันนี้แอดเอามาลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านอาจารย์สรุปมาเรียบร้อยนะคะสูตร1สูตร2แล้วก็ของหมูทองนะคะแล้วก็ของอีกหลายอาจารย์เลยนะคะที่รวมอยู่ในคลิปนี้นะคะท่านสรุปมาแล้วนะคะให้แอดเป็นสะพานบุญมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะดูให้จบคลิปนะคะแอดเชื่อว่า มีโชคแน่นอนนะคะในคลิปนี้ งวดที่แล้วนะคะใครดูจบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนแอดก็ขอขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมทำบุญกับแอดนะคะแอดก็ไปทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำบุญบาทหนึ่ง2 บาทนะคะก็ได้กุศลมหาศาลนะคะถ้าใจเรา ตั้งมั่นที่จะทำบุญนะคะไม่จำเป็นต้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะบาทหนึ่ง2 บาทก็ได้กุศลมากมายนะคะแอดก็ขออนุโมทนาสาธุทิพย์ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ ขอบพระคุณท่าน ผู้ชมทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขมีไม่เยอะนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคมีชัยในวัน ที่ 1 ที่จะถึงนี้นะคะ1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะต้อนรับวันตรุษจีนไงคะบางคนก็อยากจะไปทำบุญใช่ไหมคะบางคนก็เป็นแม่บ้านอยากจะไปทำบุญกับครอบครัวใช่ไหมคะเราก็อยากมีเงินไปทำบุญเนาะเพราะฉะนั้นนะคะแอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามแอดแล้วก็เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีและก็ตลอดไปรวมทั้งในวันที่ 1 ที่จะถึงนี้นะคะขอให้รวยๆเป็นพันๆล้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีไหนนะคะด้วยความสุจริตเนาะเราไม่ได้ไปคดโกงใครมาเพราะฉะนั้นนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะตามต่อได้เลยค่ะเด็ดๆ3ตัว2ตัวเน้นๆให้นะคะในงวดนี้นะคะงวดที่แล้วนะคะ9259เข้าเต็มๆนะคะแอดก็ขอแสดงความ ยินดีกับคนที่โชคดีในงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขเห็นไหมคะว่ามีไม่เยอะนะคะในงวดวันที่ 1 ที่จะถึงนี้มีทั้งตัวเน้นตัวรองให้นะคะเลขวิ่งเลขออกกำลังกายก็มี7 มี 9 มี 3 นะคะ ใครขาวิ่งก็วิ่งได้เลยนะคะ งวดที่แล้ววิ่งก็เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ มีทั้ง 7 มีทั้ง 5 เข้าเต็มๆเลยนะคะ ทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขมีไม่เยอะเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับมาดูและแคปหน้าจอไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลพระในบ้านนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ